กราบเรียนโดยเบื้องต้นกราบเรียนโดยเบื้องต้นกราบเรียนอีกครั้งหนึ่งกราบเรียนกับกราบเรียนนะครับผมกราบเรียนนะครับว่ากราบเรียนว่าผมกราบเรียนโดยเบื้องต้นและกราบเรียนว่ากราบเรียนว่าผมกราบเรียนตลอดว่ากราบเรียนโดยกราบเรียนกับกราบเรียนอีกครั้งหนึ่งว่าเราอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับ
ไม่ต้องกราบเรียนแล้วครับกราบเยอะแล้วคุณน่ะ
ที่กราบเรียนไปเมื่อผมกราบเรียนอีกครั้งผมกราบเรียนคุณหนุ่มอีกครั้งหนึ่งว่าที่ผมกราบเรียนนะครับที่ผมกราบเรียนอีกครั้งหนึ่งว่าผมกราบเรียนเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งว่าที่ผมกราบเรียนผมกราบเรียนโดยเบื้องต้นที่ผมกราบเรียนโดยเบื้องต้นไงครับผมขออนุญาตกราบเรียนด้วยความเคารพผมจะใช้กราบเรียนเลยนะฮะ
ที่ ผมว่ามัน กลับเรียนเรื่อยผมจะเป็นพระอยู่แล้ว
กราบเรียนโดยเบื้องต้นกราบเรียนโดยเบื้องต้นกราบเรียนอีกครั้งหนึ่งกราบเรียนกับกราบเรียนนะครับผมกราบเรียนนะครับว่ากราบเรียนว่าผมกราบเรียนโดยเบื้องต้นและกราบเรียนว่ากราบเรียนว่าผมกราบเรียนตลอดว่ากราบเรียนโดยกราบเรียนกับกราบเรียนอีกครั้งหนึ่งว่าเราอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับ
ไม่ต้องกราบเรียนแล้วครับกราบเยอะแล้วคุณน่ะ
ที่กราบเรียนไปเมื่อผมกราบเรียนอีกครั้งผมกราบเรียนคุณหนุ่มอีกครั้งหนึ่งว่าที่ผมกราบเรียนนะครับที่ผมกราบเรียนอีกครั้งหนึ่งว่าผมกราบเรียนเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งว่าที่ผมกราบเรียนผมกราบเรียนโดยเบื้องต้นที่ผมกราบเรียนโดยเบื้องต้นไงครับผมขออนุญาตกราบเรียนด้วยความเคารพผมจะใช้กราบเรียนเลยนะฮะ
ที่ ผมว่ามัน กลับเรียนเรื่อยผมจะเป็นพระอยู่แล้ว
กราบเรียนโดยเบื้องต้นกราบเรียนโดยเบื้องต้นกราบเรียน